ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่กลางเดือนสิงหาคมนี้ คนเก่าต้องลงใหม่หมด และคนที่ไปทำงานต่างจังหวัดจะต้องเดินทางกลับไปลงที่ภูมิลำเนาของตัวเองไหม ดูคลิปนี้บุ๋มตามข่าวให้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับพี่ป้านาอาหลาย ๆ ท่านอีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของใครที่สอบถามกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ เมื่อวานนี้คือตอบไม่ไหวนะคะ บุ๋มก็เลยหยิบยกคำถามนะคะมาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ในวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะคะ คือข้อมูลมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ จะต้องแบบสื่อสารให้ทุกคนได้เข้าใจแบบละเอียดเลยนะคะ และในส่วนของการลงทะเบียนใหม่นี้นะคะ ใครที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะจะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาไหมนะคะ และคนเก่าจะต้องลงทะเบียนใหม่หรือไม่ วันนี้บุ๋มมาตอบให้แล้วนะคะ แต่ก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะเอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ หลายๆท่านก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ซึ่งการลงทะเบียนนั้นนะคะ บอกก่อนเนาะ บอกคร่าวๆก่อนนะคะว่าจะมีสองแบบนะคะ นั่นก็คือแบบออนไลน์นะคะ ที่เว็บไซต์ที่ทางรัฐบาลนั้นจัดเตรียมไว้ให้นะคะ สองก็คือจุดรับลงทะเบียนนะคะ ใกล้บ้านทั่วประเทศค่ะ คร่าวๆนะคะ ก็จะมีธนาคารกรุงไทยออมสินธกสนะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศเลย และที่ว่าการอำเภอทุกแห่งเลยนะคะ สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดเลยค่ะ ใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะ และคนเก่าค่ะ จะต้องทำการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดนะคะ ในรอบนี้ค่ะคือในรอบก่อนนะคะ ก็จะมีคนแบบดราม่าว่า เออ เมียกำนันทำไมมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เมียสสคือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จังสี่นะ ก็เลยแบบ เออ มันเกิดการดราม่า แล้วก็เหมือนแบบไม่เท่าเทียมกันนะคะ ทางรัฐบาลก็เลยนะคะ คัดกรองใหม่เลยนะคะ ทุกคน และ สองสาม ปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ทำให้ประชาชนบางกลุ่มนะคะ บางคนเนี่ยได้รับรายได้น้อยลงลดลงนั่นเองค่ะ ก็คืออยู่ในกลุ่มของผู้ที่มีรายได้น้อยมากขึ้นนั่นเองนะคะ เขาก็เลยจัดการให้เปิดลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นั่นเองค่ะ อันนี้ทุกคนทำความเข้าใจนะนะคะ โอเคค่ะ และคำถามสุดท้ายนะคะ คือต้องกลับไปลงทะเบียนที่ภูมิลำเนาเหมือนการเลือกตั้งอะไรไหมนะคะ บอกเลยว่าไม่ ไม่ต้องกลับไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนใกล้บ้านนะคะ หรือว่าจะไปลงที่ ในเว็บไซต์นะคะที่รัฐบาลจัดให้แต่ว่าหน้าเว็บไซต์เนี่ยยังไม่เปิดนะคะทุกคนตอนนี้ก็ระวังมิจฉาชีพกันหน่อยนะคาดว่าน่าจะเปิดในช่วงของกลางเดือนสิงหาคมนะคะในส่วนของหน้าเว็บไซต์นั่นเองนะคะไม่ต้องกลับไปลงที่ภูมิลำเนานะคะไปลงที่เว็บไซต์ค่ะที่เขาเตรียมให้แล้วก็ในส่วนของจุดรับลงทะเบียนนะคะที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนั่นเองนะคะและระหว่างนี้นะคะเดือนสิงหาคมกันยายนเนี่ยก็จะยังใช้สิทธิ์นะคะรูดซื้อสินค้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแล้วก็สิทธิ์ต่างๆยังใช้ได้ปกตินะคะเบื้องต้นนะคะสามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงสามสิบกันยายนหกห้านะคะจากนั้นให้รอฟังจากหน่วยงานรัฐประกาศเพิ่มเติมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่อไปหรือไม่นะคะบุ๋มก็มาเล่าถึงข้อมูลคร่าวๆให้กับพี่ป้าน้าอาได้ฟังกันนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ชัวร์ถึงข้อมูลแล้วก็รูปแบบในการลงทะเบียนนะคะอย่าไปลงแบบออนไลน์นะคะเตือนไว้ก่อนนะคะให้เดินทางไปลงที่หน่วยรับลงทะเบียนใกล้บ้านนะคะเพราะว่าเขามีเจ้าหน้าที่แบบคอยให้คำปรึกษานั่นเองนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เสียงแหบแล้ว ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าเกิดว่าพี่ป้าน้าอาหลายๆท่านหรือว่าใครสงสัยอยากสอบถามข้อมูลในเรื่องใดกับบุ๋มสามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ